สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เนี่ยก็จะมาเปิดโต๊ะเครื่องแป้งประจำปี 2563 นะคะ มา Update กันว่าปีนี้โต๊ะเครื่องแป้งของหนิงเป็นยังไงบ้างนะคะ มีอะไรเพิ่มเติมมาหรือว่าหายไปบ้าง เรามาดูกันเลยนะคะ โต๊ะเครื่องแป้งหนิงก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นเก๊ะสี่ชั้นนะคะ แล้วก็มีกระจกหนึ่งบานอย่างนี้ มาดูของบนกัน ของบนนี้ก็จะมีลิปมันนะคะ แล้วก็เป็นพวกบำรุงหน้านะคะ ชั้นบนเนี้ยก็จะเป็นครีมละแมครีมรอบดวงตานะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นพวกคอนซีลเลอร์นะคะ gel liner แล้วก็มีที่ดัดขนตาพกพา มีน้ำหอมนะคะ น้ำหอมจะมีชาแนลด้านนี้ชาแนลนี่ Dior นะคะรองพื้นมี 2 ตัวนะคะ ตอนนี้ก็มี Estée Lauder กับ Chanel นะคะ แล้วก็ไปกลุ่มพวกบำรุงหน้านะคะ น้ำตบ Essence นะคะของ Estée นะคะ แล้วก็กันแดด ตัวนี้ Anessa แล้วก็นี่ทาสิวของ La Roche-Posay นะคะ ตัวนี้ใช้ดีใครเป็นสิวอะซื้อมาเลยนะอันเนี้ยดี แล้วก็มีที่ล้างแปรงของ MAC นะคะนี่ใกล้หมดแล้ว แล้วก็พวกกระจุกกระจิกล้างตานะคะ กล่องนี้ก็จะเป็นกล่องแปรงของ Real Techniques ไม่ใช่ Real Techniques Sigma Sigma นี่ก็จะเป็นเซตใหญ่นะคะ ไว้แบบเดินทาง มาด้านนี้ก็จะเป็นกระจก แล้วก็จะมีกล่องแปรงนะคะ กล่องแปรงอันแรกนี้ก็จะเป็นพวกแปรงแต่งแก้มอะไรพวกนี้ปัดแก้ม contour highlight นะคะ ประมาณนี้มีรวมๆกันมี MAC มี NARS มี Real Techniques นะคะ แล้วก็นี่เป็นพวกแปรงแต่งตานะคะ ก็มี MAC กับ Real Techniques นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นกล่องใส่มาสคาร่านะคะ จะใช้ของ Lancôme นะคะ แล้วก็มี Fairy Drop ตรงนี้ก็จะเป็นพวกเขียนคิ้วอายไลเนอร์ของ Cosluxe อะไรพวกนี้นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นกล่องใส่สำลีนะคะสำลีอันนี้ล่าสุดที่ซื้อมาสำลีตัวนี้ดีมากเลยนะ ใครยังไม่มีนะ แนะนำไปตำนะคะ แล้วก็มีกระดาษเปียกเช็ดเครื่องสำอางของ Simple นะคะ นี่ซื้อที่วัตสัน ดีมากนะ เวลาไปต่างจังหวัดอะเราไม่สะดวกแบบพกไอเนี่ย Bioderma ไปเงี้ยใช้ทิชชู่เปียกแบบนี้เช็ดเครื่องสำอางสะอาดนะคะ แล้วก็ถ้าเช็ดตาอะไรพวกนี้เราก็จะใช้ Baby Wipe นะคะ กับตัวนี้ Maybelline นะคะ ล้างตาอีกทีหนึ่งทิชชู่เปียกถึงจะใช้ของ Pigeon นะคะ เป็นของเด็กอะเช็ดก้นเด็กอะแต่ว่ามาเช็ดหน้านะคะ แล้วก็มี balm วันนี้ไว้ล้างหน้า นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกแป้งเป็น cotton bud นะคะ อันนี้ทาสิว ตัวนี้ดีนะซื้อที่เซเว่นพวกสิวอักเสบอะไรพวกนี้ทาแล้วยุบไวเป็นว่านหางจระเข้นะคะ หน้าตาแบบนี้ นะคะ แล้วก็มี น้ำยาล้างแปรง ของไดโซตัวนี้ใช้ดีนะ ราคาไม่แพง 60 บาทเอง แล้วก็เป็นพวกหวีนะคะ หวีตัวนี้ใช้มานานแล้วนะคะ เป็นของแอนนาซุยนะ หวีดีมากเลยไม่พันหัว แล้วก็นุ่มดีมากเลย ตอนนี้หาซื้อไม่ได้แล้ว ซื้อมานานแล้ว ตอนนี้มาซื้อมาประมาณ1,200นะ ดีมากๆ อ่ะ ไปดูเครื่องสำอางกันนะ เก๊ะแรกชั้นบนก็จะเป็นพวกลิปสติกนะคะ มีทั้งลิปแท่งลิปจิ้มจุ่มนะคะ นี่ก็รวมๆกัน แล้วก็มีพวก ดินสอเขียนขอบปากด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นของไคลี่นะ แล้วก็ ตัวนี้ ฟองน้ำ Beauty Blender นะคะ ใส่ถ้วยไว้ ผมไม่ได้ค่อยได้ใช้ในช่วงนี้ แป้งก็ยังใช้แป้งฝุ่นทรีอยู่นะคะ แป้งฝุ่นมีหลายตัวนะ ก็ เนี่ย Hourglass ชานงชาแนลก็ ยังมีอยู่นะคะ ส่วนกลุ่มนี้ก็จะเป็นแป้ง ผสมรองพื้น นะคะ แล้วไม่รองพื้นก็จะมีอันนี้ไม่รองพื้น Charlotte Tilbury นะคะ แล้วก็มีพวก highlight contour ก็จะมี Benefit นะคะ มี อะไรอะนาลากูน่า มี Kevyn Aucoin นะคะ ตัวนี้ ไฮไลท์ที่ใช้ประจำก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นของ MAC สี Soft and Gentle นะคะ ตัวนี้ใช้ดี แล้วก็ บัตรตัวนี้ก็ใช้บ่อยมาก จะหมดแล้ว สีพีชๆนะคะ แล้วก็มี cushion นะ ชั้นบนนี้จะเป็นพวกเกี่ยวกับหน้าเลยนี่ก็เป็น cushion นะคะเป็นแป้ง เป็น cushion อะไรพวกนี้ ตัวนั้นเป็นลิปเซตนะของ Bobbi Brown นะคะ มาชั้น 2 ก็จะเป็นกลุ่ม Eyeshadow นะคะ Eyeshadow Palette ซะส่วนใหญ่ ก็จะมี Charlotte Tilbury นะคะ มี 2 ตัว แล้วก็มี Kat Von D ตัวนี้ก็เป็น Dior แล้วก็เป็น Jill Stuart นะคะ Charlotte Tom Ford มีเหมือนเดิม มันน้อยลงแหละ เพราะว่าโลโลออกไปบ้าง นี่ Kylie ก็ยังใช้อยู่ จะเหลือตัวที่แบบว่าใช้ดีๆ ชอบๆอยู่นะคะ ตัวนี้ต้องมีเลยนะ Juvia นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นพวก Urban Decay ทั้งหมดนะคะ ตัวนั้นเป็น Too Faced ที่ยังมีอยู่ อันนี้ก็จะเป็น MAC นะคะ palette MAC จะมีด้วยกัน2 palette ยังอยู่นะคะ แล้วก็ palette สีสีนะคะของ Urban Decay นะคะ ก็จะมีอยู่ 2 อัน Eyeshadow palette ก็มีประมาณนี้ นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นของหน้า สองอันนี้ของหน้า นี่ก็เป็น อะไรอะ โลเรกนะคะโลเรกโลแรก นี่ก็ใช้ นะคะ ก็ประมาณนี้ ไปชั้นที่ 3 พวกนี้ก็จะเป็นกลุ่ม ปัดแก้มนะคะ เป็นพวก Chanel Hourglass นะ Gucci อะไรอะ Marc Jacobs นะคะ แล้วก็บัตรของ Juvia ตัวนี้ค่อนข้างใช้ยากนะ สีมันจัด แล้วก็มี Tarte ข้างล่างนี้เป็นกระจก นะคะ กระจกสีแบบเดียวกับกล่องเลยของ 3 TCE นะคะ ตัวนี้ก็เป็น Love Fudge นะคะ ก็ยังอยู่ ข้างในนี้ก็จะมีพวก บัตรจุ่มนะคะของ Jill Stuart นะ Burberry แล้วก็มี บัตรของ Charlotte สี Pillow Talk สวยดีนะ แล้วก็ MAC ตัวนี้ต้องมี สี Melba นะคะ หลายคนน่าจะมี ตรงนี้จะเป็นของหน้าของ Dior นะคะ ตัวนี้ก็ เนี่ยแหละ แถวนี้ก็จะเป็น blush ทั้งหมดนะคะ ชั้นสุดท้ายจะเป็นเบตเตอร์เลต อยู่รวมๆของที่แบบว่า ต้องใช้ ก็จะมีในสองเขียนคิ้วของ Cosluxe นะคะ เหลืออยู่ 3 แท่งอายไลเนอร์เหลืออยู่ 1 แล้วก็มีฟองน้ำไข่ ของ Beauty Blender นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสำรองสำลีนะคะ ของ Shiseido กับ สล็อต ที่ติด อันนี้ขนตาของ Dolly Wink นะคะ มี3อัน ซื้อมาแต่ไม่เคยใช้ ตัวนี้ก็จะเป็นซองที่ใส่ลิปของแพทมานะคะ ตัวนี้เป็นพวก ขวดที่หมดแล้ว แล้วก็ มีพวก sample ที่แถมมานะคะ ล้างตาล้างอะไรพวกเนี้ย นี่ก็เป็นพวกแปรงพกพานะคะ เป็นแปรงคาบุกิของ MAC เป็นฟองน้ำของนา นี่ก็เป็นพวก sample ลิปสติกอะไรพวกนี้ ฟองน้ำนะคะ แล้วก็พับสำรองอะไรพวกเนี้ย ที่เขาให้มา นี่เป็นหัวปั๊ม สำรองของรองพื้นเอเต้นะคะ ก็มีประมาณนี้ นี่ก็เป็น กาวติดขนตาดูโอ นะคะ เนี่ยแหละ ก็คือ โต๊ะเครื่องแป้งที่อัปเดตของปีนี้นะคะ ใครอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติม สอบถามมาได้ใต้คอมเมนต์นะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ คลิปหน้ามีอะไรอีกอย่าลืมติดตามชมด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어.